เอสขาวแบบ
สวัสดีค่ะ SeanEst Family at Pantip นะคะ
ครับผม
ค่ะเอสเตอร์ค่ะกับพี่ชอนนะคะ
พี่ชอนครับ
ก็วันนี้เรามาทักทายนะคะ
ครับ ก็มาทักทายเป็นครั้งแรกครับที่เรามาทักทายแบบเป็นแพ็คคู่
ค่ะ
เอสบอกหน่อยสิว่าเอสรู้สึกไงบ้างมีบ้านคู่แล้วมีบ้านคู่
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่คอย support แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ คอยติดตามผลงานละครเรา
ครับ
ทุก week ทุกตอนนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆซึ่งเราได้อ่าน แล้วก็รู้สึกเป็นกำลังใจที่ดีให้เราด้วยค่ะ
ใช่ครับก็ขอฝากติดตามผลงานไปเรื่อยๆฝากดูแลเราทั้งสองคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นละครคู่กันหรือละครแยกกันนะครับก็ฝากติดตามไปนานๆแล้วก็ นั่นแหละนะครับนั่นแหละก็
โอเค
ไว้เจอกันอีกเนาะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ครับผมมีเราออยู่คนเดียวบ๊ายบาย